สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่ที่แปลงผักแต่เช้านะครับ ก็ อาจะให้เพื่อนๆดูสปริงเกอร์รดน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของ ถั่วพู เดี๋ยวจะแนะนำทีละอย่างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะ แนะนำให้ดูเนาะว่า แปลงนี้ผมปลูกอะไรบ้างนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆอาจจะยาวนิดนึง นะครับ แปลงนี้ผมก็จะเป็น แมงลักนะครับ ผมจะปลูกแมงลักใน ในตรงร่องกลางนะครับ ในร่องกลางสปริงเกอร์ แล้วก็คือก่อนหน้านี้ผมปลูกข้าวโพดนะครับ และทีนี้ข้าวโพดมันไม่ มันไม่สวย ก็เลยจะเอาข้าวโพดออก แต่ผมก็แซมด้วยใบแมงลักนะครับ ส่วนแปลงนี้ แปลงนี้เดิมก็เป็นข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดเสร็จแล้วผมเอาข้าวโพดออก ทีนี้ ผมก็จะปลูกผักบุ้งแทน เพราะว่า กว่าตอนนี้ผมเพาะใบกะเพราอยู่นะครับ กว่ากะเพรามันจะโตผักบุ้งก็คงจะได้เก็บ ผมก็เลยจะเอาผักบุ้งมาลงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกแปลงนี้ แปลงนี้อย่างตอนต้นๆที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือ อาจะเป็นแปลง ของมะเขือมะเขือหยกขาวนะครับ ที่ปลูก ปลูกอยู่ข้างๆ รู้สึกหญ้าเขาจะเยอะหญ้าหญ้าไม่เยอะหรอกก็จะมีผักบุ้งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีถั่วพูที่ขึ้นเป็นเสานะครับ ก็เป็นถั่วพู ส่วนแปลงนี้ มันจะมีทั้งหมดอยู่ห้าแปลงนะ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของถั่วนะครับ เห็นไหม จะเป็นในเรื่องของถั่ว ถั่วเสร็จก็ ตรงกลางก็จะมี มะเขือ จะเป็นมะเขือม่วงลูกเล็กนะครับ เป็นมะเขือม่วงลูกเล็ก นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะแซมด้วยมะเขือ นะครับ แล้วก็ ถั่วนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บถั่วด้วยนะครับ ส่วนอีกแปลง แปลงนี้แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นแปลงถั่วพูเหมือนเดิมนะครับ เพราะผมจะลงถั่วพูที่เป็นเสานะครับ เห็นไหม เป็นเสา ดูไกลนิดนึงนะ เพราะเข้าไปใกล้เดี๋ยวโดนสปริงเกอร์ของน้ำนะครับ ก็เป็นถั่วพูแล้วก็ผมจะลงมะเขือไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านข้าง ส่วนตรงกลางก็ แปลงนี้จะปล่อยโล่ง แต่ไม่ได้โล่งหรอก ผมเอามะเขือลงเข้าไปแล้วนะ แต่ว่ามะเขือมันยังเล็กอยู่ ก็ยังยังมองไม่เห็น แล้วก็ข้างๆ ข้างๆเห็นไหมครับ ที่เป็นร่อง ผมเอาผักกาดหัวหรือหัวไชเท้าบ้านเราเนี่ยมาลงนะครับ เพราะว่าผมเสียดายอ่าเสียดายน้ำ เห็นไหมครับ เวลาสปริงเกอร์เข้ามาน้ำก็จะพุ่งไปถึงเลยนะครับ ก็เสียดายน้ำก็เลย เอาหัวไชเท้ามาลงก็เกิดแล้วงามแล้วนะครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูทีละอย่างนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูทีละอย่างแต่ว่าตอนนี้ก็คือดูเป็นภาพรวมของของแปลงไปก่อนนะครับ ดูภาพรวมของแปลงไปก่อน ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับพี่น้องเด้อนะซอยเชียร์ซอยกันสนับสนุนแน่นะครับ คนบ้านเฮาทั่วประเทศไทยนั่นแหละครับ ต่างประเทศด้วยทั่วโลกนั่นแหละเนาะทุกคนก็เล่นคลิปเรียวกันอยู่ บ๊ายบาย